สมัยหนึ่ง ว่าพูดเรื่อง มหาปริญญา ก็มีพระมหาปริญญาเป็นนักเทศน์ดัง องค์หนึ่ง มี ญาติโยมศรัทธาหลายหลาย ได้เอกลาภหลาย ตอนหลังมากะ เลยมีญาติธรรมมี ลูกศิษย์ลูกหากันหลาย ก็มหาปริญญา ก็เป็นผู้มีภูมิรู้หลายความรู้หลายแต่ว่ายังบ่ บรรลุธรรม เมื่อยังบ่บรรลุธรรมมันก็เป็นปัญญาในระดับของโลกิยะ มันเป็นระดับของปัญญาในระดับความจำระดับเหตุผล มีญาติโยมพอออกไม่ออก ปาสกปาสิกา มากมาย จนกระทั่ง เป็นเหตุปัจจัยให้พบ คู่กรรมคู่เวรคู่บุญบารมีในอดีต ที่เคยเกี่ยวเนื่องกันมา มีบุญสัมพันธ์กันมา แรกก็ศรัทธา มีความใกล้ชิดกัน จากศรัทธาก็เลยเป็นความ พอใจ มากเขาก็เลยกลายเป็น พอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัส ก็เลยอยากลิ้มลอง สนองตัณหา ของมหาปริญญา และ อุบาสิกาผู้เป็นลูกศิษย์ วันเวลาผ่านไป สายสัมพันธ์ก็มากขึ้น ว่ามีบุญสัมพันธ์รวมกัน มหาปริญญาเพิ่นก็เลยได้ลาสิกขาออกมา มีมื้อหนึ่ง ไปเข้าห้องน้ำนำกัน ไปรอเข้าห้องน้ำรอคิวอยู่ ก็ที่นี่ก็มีผู้ออกมาจากห้องน้ำนี่ว่าแบบย่นๆย่อๆพิจารณาเอา ทางมหาปริญญาสึกมาแล้วก็เป็นทิศเนาะ ทิศมหาเป็นทิศแล้ว ที่นี่ ตอนที่เข้าห้องน้ำนี่พอมีผู้ออกมาแล้วก็เลยให้ ผู้แฟน ที่ ได้มาอยู่นำกันแล้วนี่ คือวาสิกานี่แหละ <coughs> ศึกษาลาเพศมาอยู่นำกันแล้วให้เข้าห้องน้ำไปก่อน ทั้งทิศยังบ่เข้าทิศมหานี่ ผู้แฟนเข้าห้องน้ำ เสร็จแล้วก็รีบออกมา ก็รู้ว่าทิดมหารออยู่ <coughs> ที่นี่ทิดมหาไปเข้าห้องน้ำบัดนี้ พอเข้าไปในห้องน้ำก็ไปเห็นของดีบัดนี้ <coughs> เห็นของดี เกิดสติปัญญาขึ้นมาทันทีเลยนะ โอ้ยแต่หูอีสิกูบ่สึกดอกว่าซั่นว่า แต่หูสิกูบ่สึกดอกว่าซั่น ผู้เป็นแฟนเป็นภรรยานั่นแหละเนาะ เพิ่นบ่ได้ล้างเด้เพิ่นเข้าห้องน้ำเพิ่นถ่ายมูดถ่ายคูดแล้วเพิ่นบ่ล้าง เพิ่นก็ฝากของดีไว้ให้ทิศในพิจารณา ตั้งทิศมาเลยโอ้หูจังซี่กูบ่สึกดอกว่าซั่น มันสิมีในตู้คนเฮา พิจารณาให้ดีเด้อ อาหารใหม่อาหารเก่า แต่เฮายังบ่แจ้งเฮาก็พิจารณาเบื้องต้นอาหารใหม่อาหารเก่า เข้าทางปากออกทางก้น เมื่อเช้ายังอร่อยอร่อยปรุงแต่งซะอย่างดีในอาหาร ไปซื้ออาหารมาก็เตรียมอาหารอย่างดีเลย บางคนนี่โตแล้วเป็นแสนก็มีบางคนโตเป็นหมื่นโตเป็นพัน ผู้เรียบง่ายก็ ข้าวจานเดียวก็ได้ ถึงที่สุดแล้วมันก็ลงท้อง แซ่บอยู่ว่าลงท้องถึงเวลาก็ถ่ายออก มันเวลาที่ถ่ายนี่เฝ้าแล่นของน้ำได้บางคนนี่ บางคนนี่แล่นของน้ำที่บ่ทันนี่ ถ่ายออกมาแล้วเฝ้าล้างได้บ่นี่ นี่แหละของดีพิจารณาให้ดีเด้อ กองมูดกองคูดนี่แหละ จะไปประมาทเด้อหนังห่อขี้เนี่ย เขียนได้ชัดทุกมื้อเลย น้องเขาอยู่ทุกมื้อห้องน้ำ แต่นักใจเบาไทยมูดไทยคูดพิจารณา ผู้หญิงก็ขี้ผู้ชายก็ขี้ขี้ผู้หญิงก็เหม็นผู้ชายก็เหม็นบัดหนังห่อขี้บ่แม่นได้แค่นั้นเด้มัน ขี้หูก็มีแต่บ่แค่ขี้หัวขี้ตาขี้มูก ขี้ไข้ ขี้เท่านั้นนั่นน่ะ หนังห่อขี้เอาหนังออกมันด้วยตับไตไส้พุงม้ามปอดเน่าเหม็นนั่นน่ะ เบิ่งดูนั่น <coughs> ขี้ปากขี้ฟันสารพัดขี้นั่น ยังบ่ตายมันก็เน่าละพิจารณาให้ดีมันก็ลงหนังลงเนื้อลงเอ็นลงกระดูกตามวัยตามสังขารเป็นเรื่องธรรมดาของโลก กินกามเกียรติ กินนอน เสพกามแสวงหาอาหารหวาดระแวงภัยเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อเรามาเรียนรู้ธรรมศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม จนเราเกิดสติสมาธิปัญญาจนปัญญามันค่อยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นปัญญาระดับปัญญาธรรมดาจนปัญญาแจ่มแจ้งจริงระดับปัญญาญาณปัญญาวิมุตติเห็นชัดเลย <coughs> เห็นชัดเลยว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของบ่จีรังยั่งยืนเลย แล้วมันก็เป็นมายา แล้วก็ออกยากที่สุด กิเลสกามตัณหาราคะทั้งหลาย บ่เลือกคนเลือกสัตว์เด้ นี่เมืองข่าวมัน เมื่อวานนี่ใช่ไหม มีไอ้เขาเรียกว่าวิปริตเนาะ เวลาราคะมันครอบงำกิเลสราคะครอบงำไปข่มขืนหมูไหม <laughs> ข่มขืนหมูอยู่ทางบุรีรัมย์ ปรากฏว่าหมูท้องเจ้าของหมูเห็นมันผู้ได้ว่าซั่นอ้าว กำลังวิดพื้นอยู่เลย ฮ้องบอกโอ้บอกนี้ไปดีบอกผู้ใหญ่บ้านได้ว่าซั่นไปข่มขืนหมูหมูก็ท้องมาเนี่ยหมูก็บ่บอกเลย เอาฮอดหมูบางคนเอาฮอดหมา มันแต่เนี่ยเอาฮอดหมูฮอดหมา มีผู้หญิงกับผู้หญิงก็มีผู้ชายกับผู้ชายก็มีผู้ชายกับผู้หญิงก็มีมันเป็นไปได้บ่ได้ราคะตัณหาเวลามันเกิด อารมณ์ตรงนี้มันเป็นอารมณ์ชั่วคราวแต่มันเป็นไฟเร่าร้อนเพราะว่ามันสะสมมาทุกภพทุกชาติ มันบ่เป็นเรื่องที่บ่ดีนะ เราต้องพิจารณาในมุมของศิลปะ เอาราคะแก้ราคะ ถ้าบ่มีราคะเนี่ยพวกเขาบ่ได้เกิดเด้ เขาเกิดเพราะราคะเด้ เพราะราคะเพราะตัณหาเด้เพราะอุปทานเด้ เขาเกิดเพราะกิเลสด้วย แต่เขาเอากิเลสมาแก้กิเลสให้เห็นคุณของกิเลสก็มีเห็นโทษของกิเลสก็มีแต่ถ้าผู้มีปัญญา ชัดแจ้งมันจะเห็น ขอบคุณกิเลสตรงสังขอบคุณอวิชชาตัณหาอุปาทานตรงสัง ถึงที่สุดแล้วบ่มีอวิชชาตัณหาอุปาทานบ่มีศีลสมาธิปัญญาบ่มีผู้ใดไปยึดเนี่ยหรอก เพราะมันสิ้นอุปทานลงว่ามีเรา ทุกอย่างมันก็เป็นอยู่ซั่นล่ะ เป็นแค่กระบวนการเลย เพราะนั้นมันเป็นมายาเลาะตัวด้วนมายา ตัวข้าบ่มีหยัง บ่มีหยังเป็นเราของเราตัวเรา แต่ในเรื่องของกินกามเกียรติเสพกามแสวงอาหารบาดระแวงภัย รับโลกกดหลงมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าถ้าพวกเราเรียนรู้ธรรมศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม เราก็ดีค่อยลดละปล่อยวาง เป็นเรื่องธรรมดาเลยบ่แม่นเรื่องที่น่าเกลียดนะ เพราะว่าการเสพกามนี่ มีอยู่ชาวบ้านชาวซองทั่วไป แม้กระทั่ง พระอริยบุคคลหรือว่า อริยบุคคล อริยสงฆ์ที่ว่าเพิ่นว่าโสดาบันสกิทาคา ยังบ่ได้ขาดจากกามราคะ ทั้งใจนะทั้งใจนะ แต่ว่ามันบ่มีเจตนา มีเจตนาในการที่พยายามที่จะไป เสพมัน โดยธรรมชาติของขันธ์เนี่ย เพราะอวิชชาตัณหาอุปาทานยังมีอยู่มันยังบ่สิ้นเรา มันยังละบ่ขาด มันก็ย่อมมีเป็นธรรมชาติธรรมดาแต่บ่มีด้วยความปรารถนา ในธรรมชาติของขันธ์ แต่ธรรมชาติของจิตเดิมแท้แล้วมันบ่ได้ปรารถนา แต่มันยังบ่สามารถที่จะ ทำลายอวิชชาตัณหาอุปาทาน ตรงนั้นได้ จนกว่าภูมิธรรมมันสูงขึ้นสูงขึ้น เป็นระดับอนาคามีอรหันต์ไปพุ่นละเพิ่นว่าจังซั่นเด้ มันก็สิค่อยเบาบางจางคายไป จึงกระทั่งถึงที่สุดก็คือ สิ้นอุปทานในรูปในนามในธาตุในขันธ์ รู้แจ้งชัดว่าบ่มีหยังเป็นเราของเราของเราตัวเราบ่มีหยังเป็นเขาของเขาตัวเขา บ่มีหยังเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบ่เป็นเราของเราตัวเราบ่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย กายก็สักว่าแต่กาย กายนอกกายนั่งกายนอนกายยืนกายเดินกายในก็สักว่าแต่กายบ่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย เวทนานอกสุขทุกข์เฉยๆก็สักว่าแต่เวทนาเวทนาในเวทนาก็สักแต่เวทนาบ่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย จิตนอกคืออารมณ์ความคิด ก็สักว่าแต่จิต คิดดีแน่บ่ดีแน่ คิดปรุงคิด ดีแน่คิดบ่ดีแน่ ซื่อๆแน่ยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างคิดที่เป็นกุศลคิดอกุศลคิดปรุงคิดสารพัดคิดเลยที่ไปอดีตอนาคต คิดตัวนี้ก็เรียกว่าจิตนอก ก็คืออารมณ์ความคิด จิตนอกสักว่าแต่จิต จิตนอกคืออารมณ์ความคิด จิตในจิตก็คือธรรมชาติจิตเดิมแท้ที่รู้ซื่อๆบ่มีเรา รู้ในธรรมชาติแห่งอารมณ์ความคิด จิตในจิตก็สักว่าแต่จิตก็บ่แม่นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชายประมาณนี้ นี่ว่าตามภาษาของผู้โง่เรียนหน่อย ที่นี่ธรรมนอก ธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นอกุศลธรรมที่เป็นอัพยากฤต ธรรมที่เป็นอนิจจังธรรมที่เป็นทุกขังธรรมที่เป็นอนัตตาธรรมที่เป็น รู้แจ้งธรรมนี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคคือธรรมทั้งหลายทั้งปวง ธรรมนอก ธรรมอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงก็สักว่าแต่ธรรม ธรรมนอกนั่นคือธรรมนอกแต่ว่าธรรมในก็ธรรมก็สักว่าแต่ธรรมบ่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย รูปก็สักว่าแต่รูปเวทนาก็สักว่าแต่เวทนาสัญญาก็สักว่าแต่สัญญาสังขารก็สักว่าแต่สังขารวิญญาณก็สักแต่วิญญาณ บ่แม่นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย เมื่อมันรู้แจ้งชัดประจักษ์จริงว่าทุกอย่างมันบ่แม่นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย มันเป็นแต่สมมุติ มันเป็นแต่สมมุติมันเป็นแต่สภาวะธาตุมารวมตัว ตามเหตุตามปัจจัยมีเหตุก็เกิดขึ้น รูปก็มีเหตุก็เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งมีเหตุก็เกิดขึ้น เมื่อเหตุก็ดับไปก็กลับคืนสู่ความ บ่มี เวทนาก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งมีเหตุเกิดขึ้นเมื่อเหตุก็ดับไปก็กลับคืนสู่ความบ่มี สัญญาก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งมีเหตุเกิดขึ้นเมื่อเหตุก็ดับไปกลับคืนสู่ความบ่มีสังขารวิญญาณก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งมีเหตุเกิดขึ้นตั้งอยู่เมื่อเหตุก็ดับไปก็คืนสู่ความบ่มีคือบ่มีหยังเป็นเราของเราตัวเรา สักว่าแต่เป็นธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น แม้กระทั่งดินน้ำไฟลมอากาศวิญญาณธาตุหรือทุกอย่างก็บ่ได้ว่าเป็นหยังทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอยู่จังซั่น จนกว่าจะรู้ชัดรู้แจ้งรู้จริงในรอบตัวล้วนมายา ตัวข้าบ่มีหยัง นั่นแหละมันถึงจะ ไฟสามกองนี่มันถึงจะเบาบางจางคายไป จนถึงที่สุด ของมัน ไฟสิ้นเชื้อ มันสิ้นเชื้อไฟมันก็ดับไป ไฟดับไปมันก็กลับสู่ไปใช่ละ ว่างเปล่า มันยังมีเชื้ออยู่มันก็เป็นธรรมดาของมัน เพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> ตัวกิเลสตัณหาอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นมีทุกคน ราคะตัณหานี่ มีมาตั้งแต่เกิด แต่บ่มีราคะตัณหาตรงนี้บ่มีราคะกิเลสตรงนี้เฮาบ่ได้เกิดต้องขอบคุณ ราคะตัณหาความอยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัสในรูปหญิงรูปชายของพ่อของแม่ เขาได้เกิดมา แต่เขาก็มาเอาราคะแก้ราคะเขาเห็นโทษของราคะ เขาได้เห็นโทษของราคะตอนนั้นตอนที่เขามารู้ธรรมเห็นธรรมแจ้งธรรม ที่มุ่งที่จะเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอริยสงฆ์นี่แหละ แต่บุคคลธรรมดาเขาไม่เห็นโทษแล้วมันก็ม่วนเนี่ยนะม่วนในรูปในรสในกลิ่นในเสียงสัมผัสอารมณ์ ความสวยความงามยั่วยวนกวนใจกำหนัดครับกำหนัดคัดเครื่องลุ่มหลงมัวเมา ไม่เป็นของอร่อยอร่อย เป็นของที่สดชื่น สิ่งพวกนี้สมัยเรายังท่องเที่ยวอยู่ ในทางโลกเราก็ เคยหูเคยเห็นเคยสัมผัส โอ้มันอิ่มยากเลยของหมู่นี้ อย่าว่าที่เป็นทางโลกทางธรรมเลยบ่ว่ากันเด้อ ฉะนั้นแล้ว หยุดความโกรธในการอภัยหยุดความห่วงหาอะไร ในการปล่อยวางค่อยเรียนค่อยรู้ค่อยศึกษาค่อยพิจารณา ให้เห็นโทษเห็นภัยของโลก ก็คือรูปนามอารมณ์ความคิด เห็นโทษอย่างชัดเจน ของรูปนามอารมณ์ความคิดของกิเลสไฟสามกองซึ่งเป็นไฟมาไล่กันไฟมาไล่กันราคะคีโทสะคีมาคี ที่มันเผาผลาญสัตว์โลก ยิ่งมากเท่าไรมันก็ทำลายเท่านั้น มากเข้ามาเข้ามันก็ทำให้สัตว์โลกตกต่ำไปสู่อบายภูมิ แบบนางราคะโทสะโมหะ แต่รู้มันเข้าใจมันรู้มันเห็นมันเข้าใจมันชัดเจนที่เรื่อยๆก็ค่อย ลดละอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น นี่รูปนามอารมณ์ความคิด ไฟสามกองก็ดีค่อยเบาลง จนกระทั่งสิ้นอุปาทานลงว่ามีเราในรูปนามอารมณ์ความคิดคือสิ้นอุปาทานในขันธ์ห้า บ่มีเราของเราตัวเราในขันธ์ทั้งห้า นั่นแหละก็คือ ไฟสามกองนี่ก็ดับสนิท ไฟมาอะไรกันก็ดับสนิทไฟบ่มีแสงไฟบ่มีควัน นั่นแหละคือดับเย็นไร้ตัวตนนิพก็คือดับพานคือเครื่องเสียดแทงนิพพานนิพแปลว่าดับพานเครื่องเสียดแทง สิ่งที่เสียดแทงก็คือไฟสามกองเกิดจากอวิชชาตัณหาอุปาทาน เมื่ออวิชชาตัณหาอุปาทานดับลงด้วยอำนาจแห่งศีลสมาธิปัญญารวมมาคือปัญญาเป็นรู้แจ้ง รู้แจ้งในอารมณ์ความคิดรู้แจ้งขันธ์ห้าจึงละสมุทัยจึงแจ้งนิโรธ แจ้งนิโรธอิสระจากขันธ์ห้าอิสระจากรูปนามอารมณ์ความคิดอิสระจากกาลเวลา อดีตก็รู้เท่าอนาคตก็รู้ทันปัจจุบัน ก็บ่ยึดเพราะมันบ่มีเราของเราที่จะไปยึด สิ้นผู้เสวยสิ้นผู้ครอบครองสิ้นสมุติ แม้วิมุตติ เมื่อสิ้นสมุติวิมุตติก็ปรากฏแม้ถึงที่สุดแล้วทั้งสมุติและวิมุตติก็เป็นแค่สมภาษาบอกภาษาเขียน เมื่อ สุดสายแล้วมันบอกบ่ได้แล้วทีนี้ นั่นแหละถึงว่าบอกบ่ได้เลย ผู้รู้ไม่พูดผู้พูดไม่รู้ ผู้ได้แจ้งอมตะธรรมผู้นั้นย่อม ถึงความสงบอย่างแท้จริงคือสงบจากความปรุงแต่งสงบจากเราของเราตัวเรา อมตะธาตุอมตะธรรมอมตะนิรันดร์กาลเจริญพรเจริญธรรมบุญรักษาญาติธรรมสัมมาปฏิบัติเพื่อรวมเกิดแก่เจ็บตาย เอวังก็มีโดยประการและชนีแหละเล่าสู่กันฟังฟังเล่นๆ ฟังผ่อนคลายเด้อ ด้วยความปรารถนาดีทุกท่านเถิด